ภาวะเหงือกร่นนะครับผมก็จะเป็นภาวะที่ตัวเหงือกเนี่ยอยู่ระดับต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยตัวเหงือกเนี่ยจะอยู่ประมาณระดับคอฟันนะครับผมการที่มีเหงือกร่นเนี่ยก็คือเหงือกเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่าจากคอฟันลงไปอีก ก็คือจะเป็นส่วนของตัวรากฟันนะครับผมทำให้รากฟันโผล่ครับผม สาเหตุที่พบบ่อยของเหงือกร่นนะครับผมจะมี สอง สาเหตุหลักๆ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นโรคเหงือกนะครับผมการที่มีเหงือกอักเสบนานๆเนี่ยก็ทำให้เหงือกเนี่ยยึดเกาะกับฟันได้น้อยลง แล้วก็พอเราขูดหินปูนไปนะครับผมคนไข้หลายท่านก็อาจจะพบว่ามีเหงือกร่นตามมานะครับผมเนื่องจากเหงือกอักเสบเป็นเวลานานครับผมปัจจัยที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแปรงฟันที่รุนแรงนะครับผมการที่เหงือกเราเนี่ยได้รับแรงจากการแปรงฟันที่แรงทุกวันเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเหงือกเนี่ยมันก็จะบางลงแล้วก็เสียดสีทำให้ร่นลงได้ครับผมภาวะเหงือกร่นเนี่ยก็จะรุนแรงกว่าที่เราคาดคิดนะครับผมที่เกิดขึ้นได้ก็คือจะมีการอาการเสียวฟันดังนั้นเนี่ยเวลาเราทานของเย็นหรือว่าทานของร้อนเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการเสียวฟันครับผมการมีภาวะเหงือกร่นเนี่ยก็อาจจะทำให้คอฟันสึกตามมา ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับผมก็จะเกิดจากกลุ่มที่คนไข้เนี่ยแปรงฟันแรง ดังนั้นเนี่ยหากคนไข้สังเกตว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะเหงือกร่นก็สามารถมาเข้ามาปรึกษาเพื่อรักษาภาวะเหงือกร่นหรือว่าอาการที่เกิดขึ้นตามมาได้นะครับผม